ผมพูดตรงๆเลยนะพี่ ผมก็พูดได้แค่สามคำอะพี่ ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอะพี่
เฮียเอาดี
อ่ะแล้วรอเฮียอะไรล่ะตอนนี้แล้วรอเฮียอะไร
จัด
ใครโดนเราแล้วรอเฮียอะไร
ไม่เกี่ยว
ๆเฮีย
เชิญ
ไม่เดี๋ยวกูจะไปขอซื้อบ้านให้นี่ด้วยว่ะบ้านมีบ้านใครขายบ้างวะ
ไปก่อนนี่เขา reset
ซื้อไดมอนด์เฮดไง
ฮ่าฮ่าได้ไม่เห็นลูกรัก
ไล่สัญญาณไปแล้วทำไมหรือยังโกรธพวกมันอยู่เหรอยังโกรธพวกมันอีกเหรอ
ไม่โกรธ
ก็โกรธมันอยู่เวรระงับด้วยการไม่จองเวรเซิร์ฟ
ไม่ผมใช้ชีวิตด้วยแรงแค้นแต่ตอนนี้ผมไม่แค้น
น่าใจร้าย
เฮียเกินไปอ่ะ
เฮ้ยน่าดื้อ
เฮ้ย
ใครใครจะไปเขาแก๊งเจ็ดเยียมั่ง
มึงมึงตีกันยังเนี่ยมึงตีกันยังเนี่ย
ใครเราไปใคร
หน้าเปลี่ยนไปหรือใครเปลี่ยนหน้าไว้เฮีย
ครับตีกันยังอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่เซิร์ฟสวัสดีครับ
ตีกันยังอ่ะตีกันยังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เฮ้ยใจเย็นกว่านี้กูไม่ได้ยินลุงเลย
ไอ้หนูไอ้หนูเซมานี่ดิ
มึงตีกันยังอ่ะ
ตีอะไรลุง
ไอ้เจ็ดเยีย
เนี่ยกำลังไปครับไปขอ
ไปดิไปดิไปด้วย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 
ไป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 
เพิ่งประกาศ
ที่ไหนวะหน้าบ้านมันเหรอหน้าบ้านมันเหรอ
เซิร์ฟเซิร์ฟ
มันประกาศบ้านมันใช่ปะ
เฮ้ยตะกี้ใครไว้ไอ้บ๊อบป่ะไอ้บ๊อบที่มันมารอหน้าบ้านแล้วป่ะเงินเดือนไม่เข้าหรอไอ้บ๊อบอ่ะ
อะไรนะครับ
ใช่
ไอ้บ๊อบบี้ไอ้บ๊อบบี้เออเรียกมันมาได้นะไอ้บ๊อบบี้อะลุง
หมายถึงว่าเงินเดือนที่แล้วเหรอครับ
ใช่
น่าจะไม่เข้าไม่เข้าไม่ได้กันหมดแล้วๆใช่ใช่ของของพวกผมแต่ไม่รู้ว่าบอสยังไงครับ
เอาดี
เยอะน่ะ
ๆไม่แล้วแต่ไอ้เฉินมันได้ไม่ใช่หรอ
อันนี้ผมผมไม่ทราบครับแต่คือพวกผมไม่ได้อะผมก็ไม่ได้
โอ้ยเหี้ย
เดือดจัด
แสดงว่าได้แต่ตัวใหญ่เหรอวะ
คือเขาให้เหตุผลมาว่าประมาณอันนี้ผมพูดพูดได้หรือเปล่า
ไม่ไปพูดแบบคร่าวๆก็ได้คร่าวๆ
ประมาณแบบว่าประมาณแบบว่าปกติอ่ะมันมันมันสามารถหยุดหยุดได้แบบมันมีวันหยุดใช่ไหมครับแต่ว่า
คือเขา
ตัด
อ๋ออ๋อรู้แล้ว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 โอเคโอเคโอเค
ครับพี่
โอ้โหเหี้ยเยอะจริง
ประประมาณเลยครับแล้วก็น่าแล้วก็ไม่
โอ้
สวัสดีครับพี่ลุงสวัสดีครับพี่เซิร์ก
สู้ๆไว้น้องสู้ๆสู้ๆเดี๋ยวก็ผ่านมันได้ ให้ยืมเอาปะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ลุงสวัสดีครับพี่เซิร์กครับ
กูให้ยืมได้นะ
ไอ้บ๊อบไอ้ไอ้ไอ้บ๊อบน่าจะลำบากตอนแรกผมจะให้มันไปอยู่ไปไปอยู่อีกบ้านหนึ่งของผมอะแต่ไม่รู้มันจะไปกันไหม
อ๋อเหรอ
ตอนแรกไปดูกันเลยแล้ว
ลุงคือพระบิดาปะเนี่ย
มีอยู่สองสามร้อยอ่ะพอได้อยู่ไหมอ่ะ
สามร้อยสามร้อยล้าน
สามร้อยบาท
เก็บไว้เถอะลุงเก็บไว้เถอะเก็บไว้เถอะ
เฮ้ยมันไปไหนกันอ่ะ
ขอแล้วมาขอแล้ว
ดิ
ไปไหนกันอะไรมันอยู่บ้านมันอุ้มอยู่ไอ้ไปเกมแล้วลุงพูดยังไม่ทันโอ้โหฟ้ายังไม่ทันมืดเลยเฮียโอ้โห
ไม่มันไปหาเจ็ดเกียร์ที่ไหนอ่ะ
แม่งเอ้
ว่าไอ้ชักดิ
ลุงพูดฟ้ายังไม่ทันมืดเลยไอ้หนู
ฮัลโหลเซิร์กโทรหาไอ้ชักดิ
โทรหาชักเหรอ
อยู่ไหนกันอะ
ไอ้ชักอะแล้วก็มาอยู่บ้านเมื่อกี้ไม่หรอ
ไม่มันไปหาเจ็ดเกียร์กูไม่รู้บ้านเจ็ดเกียร์อยู่ไหน
อ๋อโอเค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 โทรหา โทรปั๊บ
ไอ้บ๊อบก็ได้โทรหาไอ้บ๊อบก็ได้
เนี่ยโทรอยู่ ฮัลโหลไอ้หนูบ๊อบ ไอ้หนูบ๊อบ ไอ้อยู่ไหนอยู่ไหนพี่ลุง
ไอ้ชักมึงอยู่ไหนมึงไปบ้านมันอยู่ไหนอะ
เนี่ยอยู่บ้านมันเนี่ย
ส่งจีพีให้พี่หน่อยพี่จะพาลุงไป
ตรง
ส่งด่วนเลยด่วนเลย
ตรงตรงไหนวะตรงขายถั่วป่ะใช่ป่ะ
ได้แล้วได้ที่อยู่แล้วลุง
บ้านในสล็อตเก่าอ่ะลุง
จีมาเดสองจีมานะ
ได้ครับได้
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผม mark ให้เนี่ย ผมขับไปเลยเนี่ยอ่ะล่าสุด
ลำบากจัดอะไรเนี้ยเนาะแบบ เทียบไปแม่งขับรถแรงมันวะสามสี่กูนึกกูไม่เคยเกมเลยนะเว้ยสามสี่
ไม่เคยเกมไม่เคยเกมเอาใหม่ไอ้พูดใหม่ไอ้พูดใหม่
ไม่น้อยไงเซิร์กน้อยช่วงหลังไม่ค่อยเลย
อ่าจริงๆถ้ามีทีมงานอ่ะยาก
ไม่ถ้าถ้ากูตั้งใจอ่ะไม่เคยเกมถ้ากูติดเล่นอ่ะโอเค ยอมรับได้ ถ้ากูติดเล่นอ่ะยอมรับได้ว่าเกมไอ้สัส
มันเลือกคนหรือเปล่า อะไร
พยศอยู่พยศพยศพยศ เป็นม้าพยศ
อ้าวบ้านนี้เราเคยมานี่หว่าลุง
ไม่บ้านเขาขายบ้านไง
อ๋อ โหลุงซื้อให้แต่ไม่เห็นก็
เดี๋ยวไปถามซิกซิกดีกว่า ซิกซิก
เอาบ้านเหรอ
เออ
เออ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 จริงจริง
อ๋อแล้วแล้วเขาว่าเขาว่าไงครับถ้าจะใส่สูทดำอ่ะ
ไอโป้ยืนหล่อไว้โป้ยืนหล่อไว้ เป็นเท่ๆไว้
เดี๋ยวมานั่งเร็ว เออ นั่งท่านี้ด้วยยี่สิบห้า
ไอโป้เข้าแก๊งนี้ป่ะแก๊งเนี้ยแก๊งใหม่มาแรงด้วยเพิ่งได้บ้าน
ไม่ได้เข้าครับไม่เข้า
อ๋อไม่เข้านะ
เพื่อนไม่เอา
น่าจะไม่ค่อยมีอนาคตแหละ
เลือกถูกแล้วเพื่อนเอ้ย
ไม่อันนี้อันนี้หูหูตึงเหรอครับผมถามว่าเขาว่าไงบ้างครับ ถ้าจะใส่สูทดำ
ก็ เขาบอกว่าให้ล้ม LK ครับ
แล้วแล้วเราได้รับปากปะรับปากกับเขาไหม
ก็ยังไม่แน่นอนครับ
รับรับ
ดูๆครับ
รับ
เอออะไรอ่ะอะไรอ่ะหนีปัญหาคืออะไรอ่ะ
รับครับรับครับ
โกหกไหมอะ
ฟังยังโกหกอีกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวยึกยักมึงอ่ะ
โกหกไหมเนี่ย
ก็รับครับผม
ไม่ได้จะโกหกทำไมไอ้ไอ้เฮียนี่มึงเล็งอะไรนักหนาวะโกหกไหมเนี่ย
เซิร์ก
ขอโทษครับ
ไอ้ลุง
เป็นไง
ฮะ
เป็นไงบ้างผลงาน
ต้องโกหกด้วยเนี่ยโกหกจัดเลยต่อหน้าด้วย
เพราะผมหวั่นนะครับ ผมมากันเยอะขนาดนี้ครับ
ไม่ไม่หวั่นหรอกครับ ถ้าไม่หวั่นถ้าถ้าหวั่นคงไม่รับปากแล้วมั้งครับ
ผมพูดตรงๆนะไอ้ชักอะ
จะหวั่นอะไรวะไปรับปากเขาเหรอ
นะจริงอะ
สิบล้านไปค่าโกหกอ่ะสิบล้านไปไอ้เหี้ย
มันไม่ต้องทำอะไรเลยอะจริงอะมันไม่ต้องอะไรเลยอะลุงลุงหามาให้อย่างเดียวเลย
ใจเย็นครับพี่ชาร์คพี่ ผมยังไม่มีเงินกันเลยเพิ่งซื้อบ้านไปครับเนี่ย
มีมีบ้านมีบ้านขนาดนี้แล้ว
กูต้องรู้ไหมเนี่ยว่ามีหรือไม่มีต้องรู้ไหมเนี่ย
บอกกูเพื่ออะไรอันเนี้ย
มีคนก็ไปฟาร์มดิ
เออยังมีคนตั้งเยอะ
จากจากมึงมึงให้ลูกน้องมันแทงหัวหน้ามันดิมึงก็ไอ้ดีก็ได้นะ
เฮ้ยรู้จะจะอยากอยากข้ามตอนรู้ค่อยค่อยค่อยๆซึมไปก่อน
เอารถน้ำมัน
ไอ้ที่นั่งกูที่นั่งกู
ครับรู้
กลางร่มให้กูกับไอ้เซิร์ฟด้วย
ได้ป่ะ
ไอ้งอก
สิบล้าน
เขาเงียบ
ค่าตอแหลค่าตอแหลได้ป่ะขอสิบล้านได้ป่ะ
เลย
เว้ยไอ้งอกไอ้งอกอันนี้ไอ้มึงมึงงอกไหนเนี่ย
เออจริง
เซฮายครับเซฮาย
ที่ไปรับปาก
ไอ้เนิร์ดมึงถือกระเป๋าดีเนาะ
โอ้ยไม่ได้เลยครับ รับปากเอาเทไปกันนะครับ
โอ้โหเอามองมองเขาโบใช่ไหมล่ะแบบกูพูดไงก็ได้ทำไม่ทำก็เรื่องกูงี้ปะใช่ไหม
ไม่ได้ถือว่ามึงโกหกลุงด้วยเนี่ย
ไม่ไม่ได้โกหก
สุดจัดสุดจัด
ครับ
ซื้อมาอะไรครับบ้านหลังเนี้ย
ซื้อมาประมาณร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยล้านใช่ไหม
แค่สิบล้านเองมีอยู่แล้ว
ร้อยล้านครับ
รวยนี่
รวยจ้ารวยจ้า
ตัง
รวยอยู่แล้วบอสฟาร์มกับคนนะไม่ได้ฟาร์มมือ
เจ็ดเจียเจ็ด
ทำทำไมพูดงั้นวะน้อง
รู้รู้มืออยู่พี่
เรารับปากไว้แล้วเรารับจบหรือเปล่าอันเนี้ย
มากันขนาดนี้ก็ต้องรับจบอยู่แล้วครับพี่
เฮียบ๊อบหายไปไหนวะ
เราอยากจบแบบไหนอะ
เอาแบบเจ็บน้อยสุดอะพี่
เชีย เชียเชียหวังว่าเป็นคนที่แม่งเล่นเอาแบบเอาสุดทุกอย่างจริงๆนะไอ้สัตว์
ขอแบบเจ็บเจ็บน้อยที่สุดจะได้ไปไปเอาคืนทีหลังได้บอส
วิ่งออกมึงดักทางเขาเกินไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาหาว่ารู้หมดอีก
การเดินทางอ่ะมันต้องเดินด้วยแรงแขน
มีมีใครมาบ้างอะครับเนี่ย เจ็ดเบียร์ครับ
อันนี้แหละครับตอนนี้ก็มีแค่น้องๆครับ
ใช่
ถ้า ถ้าถามถึงนะนานายังไม่อยู่ครับวันนี้
เจนเจนเก่าปะพวกพวกเจนเก่าปะ
ก็มาแค่นานาครับ ส่วนที่เหลือก็น้องๆคนใหม่ๆหมดเลยครับ
ใช่เหรอแล้วพวกเก่าๆไปไหนหมดอะไม่มาเหรอ หรือว่าเขี่ยทิ้งไปละ
อันนี้อันนี้ผมผมไม่รู้ครับ อันนั้นต้องถามน้าครับ มันไม่ใช่แก๊งผมอะ
น้องๆน้องๆข้างหลังช้ำใจตายแล้วมั้งน่ะไม่ใช่แก๊งผมอะ
อะไรนะครับ อันนั้น ผมผมหมายถึงแก๊งนั้นนะครับ
ออกโจทย์มึงอยู่บ้านในเนี้ย
หืม
มีป่ะมีป่ะ
ไม่มีเลยไม่เห็นใครหัวโล้นเลย มีปะ ไม่เห็นอะ
ไอ้หวังตายนี่
หกเดือนละครับลุง Rebirth TV love
แล้วเรื่องเรื่องที่โกหกนี่ทำไงครับเนี่ยเรื่องที่โกหกอะ
ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ
สิบล้านไง มึงจะสไลด์ทำเหี้ยอะไรกูรู้ว่ามึงจะเปิดเหี้ยมึงไม่ต้องเปิดมันต้องใช้กำลังคุยก่อน จ่ายได้เปล่าสิบล้านอ่ะซื้อมาตั้งร้อยล้านในบ้านอ่ะก็ยังมีเหลืออยู่ละมั้งแบบเผื่อไว้ประมูลรถใช่ไหมล่ะ
ยังเป็นหนี้กันอยู่เลยพี่ตอนเนี้ย
เป็นหนี้ใครอ่ะ
ก็ผมก็ขายรถ แล้วก็เอาเงินสดตัวผมมาซื้อบ้านเหมือนกันพี่ ผมคนผมมันไม่ครบสี่สิบนะพี่ มีแค่ยี่สิบเอง
จะยี่สิบยี่สิบก็ได้เอาเปล่า
เยี่ย
นะครับ
จะยี่สิบก็ยี่สิบก็ได้เอาเปล่า
หมายถึงตีกันเหรอพี่
อืม
โอ้ผมยังค้อนบวกสองบวกสามอยู่เลยพี่
เยี่ย เยี่ยชักกักเอาอ่ะไอสัตว์
ก็คือกูต้องรอมึงพร้อม ใช่ไหม หรือไง
มีมีกี่คนครับมีกี่คนครับ
ตอนนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
ยี่สิบหกครับ
เห็นเห็นมีคนพูดว่ามีสามสิบออนตลอดไม่ใช่ครับ
อ้าวโกหกอีกแล้ว
อะไรเงี้ย
อะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าจักรพรรดิมาเก็บส่วยไว้หวัง
เฮ้ยจริงเราก็ไม่เคยมีอะไรกันนะหวังไม่ไม่น่ามาโกหกกันเนี้ยเสียความรู้สึกจัด
สรุปได้ไม่ได้สิบล้านอ่ะ หืม
พวกผมไม่มีอ่ะพี่
ไม่มีเจ็บหนักนะ ไม่มีจ่ายอ่ะ
มีงั้นแหละว่าเงินแกง
เฮ้ยเพลง cover เอ็ม
แป๊บนึงนะครับพี่
ไอ้ล่ามึงเอาไอ้ไอ้หัวชมพูไปเปลี่ยนเกงได้เยี่ยวแตกหมดแล้ว
จากวันที่เธอเอ่ยคำร่ำลาจากวันที่เขาได้เดินเข้ามาตอนนี้เธอเป็นอย่างไรอยู่ตรงนั้นสบายดีไหมเวลาที่เขาดูแลเธออย่างที่ฉันทำหรือเปล่าส่วนฉันยังคง
เขาเรียกกูเดี๋ยวมา
จึงไปได้เรียกมึงไอ้บ๊อบไอ้เหี้ยไอ้เสียเขาไอ้บ๊อบสามารถ
โทษโทษ
ยี่สิบแปดเดือนแล้วเวลรีเบอร์ทีวีต้ารีเบอร์ทีวีต้ารีเบอร์ทีวีต้า
เออ เอเอน้องชายอ่ะ
เฮ้ย เออนี่ไง
ไอ้รู้จักกันไหมเหรอไม่ทักเลยเหรอ
ไอ้โป้เอ้ย
เอ้ย
เข้าแก๊ปเลยไอ้โป้น้อง
ไม่พี่
โชว์โชว์พี่
ที่ซัมเดย์เยอะเลยใช่ไหมครับแก๊งไอ้หว
ไม่ผมไม่เข้าแล้ว ผมไม่เข้าแล้วแก๊งเงี้ย ผมไม่เอาแล้ว
สิบล้านยังต้องต้องรวมกันกันอ่ะ
ผมไม่เอาแล้ว เนี่ยพูดตรงนี้หลังจากนี้พวกมึงกับกูไม่มีเฮียอะไรต่อกัน ไอ้เฮียมิลเลอร์ที่มึงบอกว่ามึงอยากจะใส่กูอ่ะหลายๆรอบมึงอยากใส่มึงก็ใส่เมื่อไหร่ก็ได้
พี่ไม่ไม่ครับพี่ใครอะครับ ผมยังไม่รู้จัก
กูก็ไม่รู้จักมึงเหมือนกัน
เหี้ยใครวะ เหี้ยใครวะเนี่ย
เขาชื่อไม่เขาบอกเขาชื่อ
ไอ้มึงแล้วมึงอยากรู้จักไหม
แค่นั้นแหละเออเดี๋ยวมึงก็รู้จักไอ้เหี้ยมึงมีปัญญาจ่ายสิบล้านได้ก่อนเดี๋ยวไอ้สัตว์
มึงอยากรู้จักไหมมึงพูดจังเดี๋ยวมึงอยากรู้จักไหม
เออครับ
ไม่ไอ้เหี้ยหัวน้ำตาลอะอยากรู้จักไหม
ไม่ครับ
เยี่ยน่าจะโจทย์กันนะโจทย์กันเยอะจัด
ต้องตอบตึงๆนะพูดปกติไม่ได้เหรอ
เยี่ย
ไม่ครับ
เยี่ย
เออ
เสียงแข็งน้ำเฮียแล้ววะ
ออกตัวมึงออกตังค์ด้วย
ไอ้เซิร์ฟกลัวแม่งอลีกันเยอะจัดเลยเนาะพวกเนี้ยเนาะ
รวมมาแล้ว
แผลกันมาก่อน
น่าจะรู้จักกันหมดอ่ะ เฮียเดือดจัด
ผีเอ็นผีลุง ผมว่ามันน่าจะรู้อะว่าแบบใครมีของหรืออะไรจะเป็นยังไงอะลุงเข้าใจปะ
เต็มที่ก็ได้ประมาณห้าแสนนะพี่ ตอนนี้
จากสิบล้านได้ห้าแสน เฮีย
ต่อต่อเป็นตลาดนัดเลย
แค่ของผมคนเดียวก็หกหมื่นแล้วพี่ ไม่มีสิบล้านนะพี่
คุยดิเรื่องกันหน่อยวะ
มึงต่อต่อเยอะจังวะ
ต่อก็น่าเกลียดอ่ะเฮีย
จากสิบล้านเหลือห้าแสนเลยเหรอหวัง
มีแค่นี้จริงๆอะครับ ผมเพิ่งซื้อบ้านกันหมดแล้วแบบมันก็ยังแบบบางคนก็ไปดันอาวุธกันหมดแล้วอะเงินที่น้องน้องมันฟาร์มมา
ตังตังหมดเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
ซื้อบ้านจนตังหมดแล้วใช่ไหมล่ะ
ก่อนก่อนซื้อบ้านก็ยืมเงินส่วนตัวน้องๆไปเยอะอยู่เหมือนกันครับ เพราะบางทีมันเงินมันไม่ครบจริงๆ
เดี๋ยวเอาไปรถก็ได้ถ้าเราไม่มีตังค์อ่ะ
เออรถเออเฮียคิดดีว่ะ มีแม่แท็กเถิกอะไรเงี้ย
มีที่แปะแค่คันเดียวแล้วก็วิชั่นหนึ่งคันแล้วก็ร้อยยี่สิบโลเจ็ดแปดคันครับพี่ตอนนี้
โกหกบ้าครับโกหกเปล่า
แล้วก็ชาใหม่ ไม่ไม่มีแท็กเลยครับแก๊งผมไม่มีเลย
เออไอหัวน้ำตาลมึงขับรถเลยวะมึงอ่ะ
มีครับ ไม่มีครับพี่ ผมจนครับ
มันเพิ่งขายไปครับเพิ่งบอกเขาไปตี
ใช่ครับผมเพิ่งขายไปครับพี่ เอาตังค์มาซื้อบ้านนะครับพี่
เฮียเดือดจัด
มีอะไร
ก็ได้มั้งผมว่า
สี่แปดกับอะไรนะ
สี่แปด
เฮีย
กระชาแล้วก็
เอส ดี vs เอส ดี เหรอ
มีรถไอ้นี่ไหมรถ
น่าสนุกไอ้เหี้ยหวังน่าจะแค้นจัดอะบอกเลยอะ
มีไม่มีครับพี่ไม่มีเลยครับ
ขับเคลื่อนด้วยลายแค้นบอกแล้ว เนี่ยจักรพรรดิ อันดับที่สี่ เหี้ยอยากตึงอะ
อ่ะรถสักสามคันก็ได้ไป ซี แปด วิชั่นแล้วก็อะไรนะประชาใหม่เหรอ
ไม่รถเยอะแล้วบอสเอาตังค์ดีกว่า
ของไม่มีไงไอ้เหี้ยเอารถนี่แหละง่ายๆนะ
ใช่หรอใช่หรอจริงหรือเปล่าห้าแสนอะ
เออจริงปะวะโกหกอีกแล้วปะเนี่ยเอ้ยโกหกสองรอบแล้วนี่หว่า
โกหกมาสองรอบแล้วไงใครจะไปรู้อะ
อีกก็ฟาร์มกันได้ไหมครับวันห้าแสนเอง
มือแบบ
คุณฟาร์มวันเดียวก็ได้อะนี่
มันมันเพิ่งเอาเงินไปตีซื้อบัตรตีคอนกันนะครับ
เคยเห็นหวังขับแท็กไม่ใช่หรอ
ไม่ไม่มันไม่หมดล้อคนที่ซื้อบ้านมาได้คือมันต้องมีเหลือเหลือเหลือมากกว่าบ้านเว้ยจริงๆไม่งั้นไม่ตกตัดสินใจซื้อหรอก
เดี๋ยวผมให้น้องๆโชว์ในทวิตเลยก็ได้ครับเอ้ยมึงโชว์เงินสดตัวพวกมึงกันทุกคนดิ
แคปเต็มๆนะแคปเต็มๆนะแคปเต็มๆนะ
มึงแคปเต็มๆให้เขาดิในทวิตอะ
แต่ได้ ซี แปดพอยเยอะอ่ะคันไหนอ่ะ
โอ้
น่าจะของผมอะพี่
ชักมาต่อรองเป็นลุงสองเลยว่ะ
เอออยากได้ว่ะอยากได้
เอาเรื่อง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 
จะไม่เหลือเลยนะพี่แก๊งผมเพิ่งแบบไม่มีอะไรกันเลยนะพี่
ไม่ได้ดิร้อยมึงมีมาตบหัวต้องกดหรือเปล่า
เยี่ย
เฮ้ยเจอแบบ
วิธีมาเฟียเว้ยชัก ไอหวังเส้นทางที่มัน
ยังไงต้องรอโดนนวดก่อน
เหี้ยมันไม่สนุกหรอก
เชี่ยกูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยเย็น
เส้นทางที่มันสู้ง่ายๆอ่ะไอ้เหี้ยฟาร์มแบบอย่างเดียวอ่ะมันไม่หนุกหรอกมันต้องโดนหน่อย
ต้องรถกี่คันวะถึงจะถึงสิบล้านอ่ะ ซี แปด แล้วก็
ซีแปดกับวิชั่นก็ได้แล้วก็กาชาใหม่ก็ได้สามพัน
ซี แปด วิชั่นสองคันเรื่องจบ
จะบอกเลยนะแก๊งไอ้หวังน่าจะเอาทุกคนน่ะหมายถึงแบบว่าพอมี
ปัญญาค่อยมาเอาคืน
แอล เค ผมบอกเลยน่าจะบัฟกันเดือดสัตว์อ่ะและเยี่ยหวังน่าจะเอาสุดอ่ะหน้ามันคู่นี้ก็หน้ามันแต่มันเฮดก็น่าสนุกทัวร์มาอ๋อ
เหมือนเขาคุยในแชทกันให้เปิด
สวัสดีครับ
ขอขอปรึกษาคนใน
สนุกสนุกนะคิดเยอะสนุกสนุกครับ
ได้
พูดดิมึงพูดดิมึงอมอะไรอยู่อะ
ขอขอปรึกษาคนในแก๊งแป๊บนึงได้ไหมครับพี่
แกงคุณอะไม่รู้ครับแต่แต่เก็บรถได้อะครับ
โอ้แม่งปล้นกันได้วันละตั้งกี่ล้าน
โหย
ผมครับเห็นครับเข้ามาในนี้นะ
บ้านบ้าน
แท็กอะ
บ้านเก่าบ้านเก่าของพวกแลนสล็อตเขามีแท็กกันเหรอ
แท็กสีขาวดำอะครับ
โอ้โหแล้วเหรอวะเนี่ย
มีแท็กวะ
มีครับตอนที่ผมมาซื้อบ้านเขามีนะพี่เพราะผมยังไม่ได้กุญแจเลยครับยังเก็บรถเข้าบ้านไม่ได้เลยครับ
เอาไปให้เวลาเวลาชุมนุมไป
พวกมึงทางนี้เลย
เห็นควักอาวุธนะไอ้เหี้ยกูเอาเลยนะควักอาวุธอ่ะ
มีตังค์เว้ยเชื่อผมดิเขามีเงินอยู่แล้ว
มันมีอยู่แล้วไม่งั้นก็เอารถมาแค่นั้นแหละ
สี่แปดสี่แปดหกสิบสามพอยผมอยากได้มานานแล้วเนี่ย
เอาเอาเงินดีกว่าเว้ยเชื่อกู
ไม่มันไม่มีไงมันเรียก
มันมีเชื่อกูไอ้เหี้ยมันมีเว้ยมันมีอยู่แล้วตังค์อ่ะ
เอางี้นะลุงผมรู้ว่าว่ามี
กูมั่นใจว่ามีมีตังค์อ่ะกูค่อนข้างมั่นใจอ่ะ
เอาแม่งห้าแสน mission แล้วก็ไอ้แค่นั้นแหละสี่แปด
ได้ได้
สี่แปดมันจูนดีนะผมลองมาแล้ว
เฮ้ยเจ๋งเลยฮะนะ
จูนดีจัดด้วย
ผมไม่สนใจอยากลอง
คุณรู้ที่ฉันทำได้ฉันขายทุกอย่างไม่เว้นแม้แต่ชีวิตสมมติว่าเธอนั้นเหงาเพียงแค่กุมมือฉันไว้สมมติว่าเธอไม่เก่ามันก็คงไม่เป็นไรสมมติว่าเราได้รักกันสมมติว่าเธอไม่รักมัน Let me show you something before you สมมติว่าเธอนั้นเหงาเพียงแค่กุมมือฉันไว้สมมติว่าเธอไม่เก่ามันก็คงไม่เป็นไรสมมติว่าเราได้รักกันสมมติ
สันดานมันเป็นงี้มันชื่อมิลเลอร์
ฟองอย่างตึงอ่ะ
เดือดจัด
ก็น้องเอาเลยคนชื่อมิลเลอร์มิลเลอร์อะเราเลยเอาเต็มที่
มิลเลอร์มันเคยตีกับพวกกูอยู่ตอน
อ้าวเหรอ
เห็นรูปมันรีบมาเนี่ยมีคนมาก่อนกูอีก
ไม่ก็สุดท้ายเราก็อยากเราก็ไอ้นี่อยาก
มาแล้วพักแล้วนะ
มามาดูผลงานตัวเองนี่เป็นไง
เดือดจัด
เจนดิ
อย่าไปหาตีมันงั้นมันก็สู้เราไม่ได้
ยังไงไม่สู้เราไม่ได้
งั้นมันก็ต้องเอารถมันมาก่อน
มันมีอยู่แล้ว
ถ้ามึงอยากได้ตังค์ก็เอารถไปโพสขาย แต่มันก็มาซื้อกลับไป
ผมพูดตรงๆเลยนะพี่ ผมก็พูดได้แค่สามคำอะพี่ ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอะพี่
เจีย เอาดี
อ่ะแล้วรอเฮียอะไรล่ะตอนเนี้ย แล้วรอเฮียอะไร
จัด
ไอ้ใครโดนเราออก
แล้วรอเฮียอะไร
ไม่เกี่ยว
ๆเฮีย
แป๊บเดียวหมดลง
เฮีย เอาดี
แล้วใครแทงพี่เบลอ่ะ
พี่เบลไปยืนทำเหี้ยตรงนั้น
หอแมวหอแมวมึงไม่ห่อแล้วอุ้มมาดิ
ๆเฮีย
พอเลยไป
ห่อเลยไปห่อไปบ้านเลย
แก๊งรุ่นตีอยู่ปะ
เงินแดงหกพัน
นวดมันหน่อยนวดมันหน่อยนวดนวดมันนวดนวดนวด
ไม่ไปไปเอาไปนี่ก่อนก็ได้มั้งบอสหรือเอาไงจะอุ้มเลยเหรอ
ดูวะ
อย่าเพิ่งอุ้มเลย
ลุงลุงลุงเรียกอะไรลุง
ฮะ
มองรู้ว่า
เลเบลดีกว่าจอยจอย
อุ้มกูทำไม
กูไอ้กูไอ้เกดนะกูไอ้เกดนะเลขอะไรนะ
เอาเลขกูหนึ่งเก้าหนึ่งแปด
เดี๋ยวใกล้กูดิ
มันที่ไป
ไหนวะ
เอ้ยห่วงติ๊กตอกจนวินาทีสุดท้ายนะมึง
หนึ่งเก้าหนึ่งแปด
เอาเบาไปไหนกันล่ะน้อง
เย้
อิ่มเหมือนเพื่อน
ตำรวจมานะถ้าไม่รีบออก
ห่อห่อไปห่อเลยครับ
ก็เพิ่งบอกไปเมื่อกี้ไอ้เฮียเสื้อนี้กูนะกูนะกูนะไอ้เฮียกูแทงไปตั้งเยอะมึงแทงกูเฉย
วิ่งเลยพี่
ไม่รู้กูจะหอยหวังแบบเนี้ย
กับมันอยู่ไอ้สัตว์
อุ้มไปเลยไปอุ้มไปเลยไป
หวังเด้งดิน้อง
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลยอุ้มไปเลยไป ขึ้นรถอะรถเยอะ
เอาไปอุ้มอุ้มไปเลยครับ
โอ้โหแล้วกูแทงตั้งเยอะไม่ได้ป้อนเลยสัตว์
เออ
ไปไปไปห่อไปเลยห่อศพห่อเลยไป
พี่ปล่อยขี้ขวาเปล่าพี่
ปล่อยขี้ขวาเฮียอะไรวิ่งมาแทงกูเลย
ไม่รู้
ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายสัตว์
เอาอะไรเอาอะไร
เอโดขึ้นรถไป
เออ
ตำรวจมาแล้ว
อยากเอาอ่ะ
เออไปไปดิไปดิ
อยากเอาอ่ะ
มันมีปืนบวกห้าด้วยนะ
อย่าเอาจัดอ่ะ
เดี๋ยวดูมาดิ
ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอ่ะคำเดียวอ่ะ
เดี๋ยวกูห่อให้ เอาไป เอาไปดิเอาไปดิไม่มีรถ
เอ็น
ไอ้เคนไปอุ้มมาดิคนเนี้ย
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับน้าโรเบิร์ต
มาข้างในไอ้เคนนู่น
ครับเขาเขาเปิดกันเรื่องอะไรอ่ะครับ
ไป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 
ฮะ
เปิดกันเรื่องอะไรอ่ะครับ
ไม่รู้อ่ะ
ไปบ้านดิ
เฮ้ยศพมันหลุดวะ
ไปบ้านไปบ้านไปบ้าน
อะไรวะ
เนี่ยศพมันไม่ติดมือ
จำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรวะเซิร์ฟ
ติดแล้วติดแล้วไอ้วอลติดแล้วไปเลยไปเลย
พี่พี่เซิร์ฟสวัสดีครับพี่
ก็ผมเห็นไม่ติดอะครับพี่
ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
เขาตีเขาตีกันเรื่องอะไรครับ
ได้ตำรวจตำรวจ
ตำรวจครับ
อะไรนะครับลุงจ่ายหนี้เหรอครับ
ใช่ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
ไม่ติดมือครับ
โอ้โหแต่แก๊งไอ้หวังมันยังแบบมือใหม่อยู่แล้วลงโดนเลยเหรอไปดิ
ไม่ก็มันจะมาเก็บสวยไงสี่จักรพรรดิอ่ะ
บอก
ไปแล้วไปเราเราเราแป๊บนึงนะ
อะไรไอ้หวังมันไม่จ่ายครับลุง
เออมันบอกไม่ไม่
ไม่คนอื่นอุ้มได้ปะมึงลองไปอุ้มดิ
สี่จักรพรรดิสามารถเก็บสวยแก๊งอื่นได้ด้วยเหรอครับ
เก็บได้แล้ว
น่าสนุกนะครับลุง
รอมึงขึ้นมาอยู่เนี่ย อาจจะมีจักรพรรดิคนที่ห้าก็ได้นะ ขึ้นมาอีกจักรพรรดิหนึ่งอ่ะ
เพราะมันไม่ควรหรอกลุงเออ มันไม่ควรหรอกลุงไอ้พวกเนี้ยมันเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแหละแอคอย่างนั้นแหละจริงๆสู้ๆครับ LK สู้ๆครับ LK สู้ๆครับไปลุกไปดีกว่าปะ ว่าไงนะครับผม
ลุงพามันไปดูบ้านใหม่มันดิไอ้บอล
รถไปทำอะไร
รถสี่ไปดูดิไอ้บอลเนี่ยอ้าวลุงไปบอกว่าของฝันให้มันหรือว่าเซอร์ไพรส์
อะไรนะโอ้โหไม่มีรถไปได้นะเพื่อนมาแล้วครับเนี่ยเพื่อนมารับนะครับไปนู่นนะครับเพื่อนมารับแล้วเพื่อนมารับแล้ว
ต้องไปดูก่อน
เอาพี่หารเบิด
ไม่ไม่เอากูเลย
มันไม่มีรถสี่อ่ะมีรถสี่
เออรถสี่ดีกว่านะ
เฮ้ยชนได้หน่อยชนได้หน่อยรถติด
สวัสดีครับป้า
เดี๋ยวครับป้าที่อะไร
นี่ไงแจ็คมาเนี่ยแจ็คมีรถสี่เนี่ยแจ็คอะไอ้ไหนแจ็คออกไปพูดในวอ
แจ็คว่าอะไรอ่ะพวกมันอยู่เหรอ
ดู
ปกป้องแก๊งเล็กก่อนโอ้ยผมไม่มีหน้าที่แล้วต้องไปเจ็ดบาปแล้ว แต่หวังมันอยู่ในเจ็ดบาปหรือเปล่ามันต้องเจ็ดบาปอะดิตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ในเจ็ดบาปแล้ว